มาดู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 เด้อมาดูด้วยกันเยอะๆ
จะได้ไม่มีใครโกหกใคร
<laughs> เอาพี่น้องพามาดูปลาก่อนครับ เป็นช่วงเวลาอาหารครับเอาให้ดูครับ
อย่าขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเวทีเขาหักแค่นี้พอไปเยอะ
มา ดูครับเอ้ยเอ้ยพี่น้อง บาทวันนี้จะ test ให้ดูด้วยครับคลิปนี้จะ test ให้ดูด้วยครับ
ก็เลย
นี่ครับ เป็นบึกนะครับเป็นบึกนะครับโอ้ย
นั่นก็
เป็นออเดอร์เป็นน้ำจิ้มให้ดูก่อนครับระหว่างรอแหวันนี้จะ test
โรยเวง
แหใหม่ด้วยครับโอ้ปลานิลตัวใหญ่ๆมากครับปลานิล มาเร็ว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 รีบมาดูรีบมาดู
อ๋อสีดำนั่นนะ มันเป็นต้นไหนครับ
ครับ
ตามที่ขอดูก่อน
มีบึกมีบิ๊กหวายแซมแซมอยู่ครับ
เช้าเดี๋ยว ตอนเย็นเดี๋ยวโทรเช็คกันอีกรอบนึงนะครับถ้ามันปีนไม่ต้องทำอะไรเอามัน
ถ้าไม่ผิดนะครับเป็นบิ๊กหวายแซมแซมอยู่
ปีน
ปาดตรงนี้ครับ
ใช่ครับใช่ถ้าพรุ่งนี้มันไปเช้าเย็นนี่มันปีนไม่ต้องใส่แล้วไปดูตอนเช้า
ดูครับดูครับเอ้ยตัวใหญ่มาแล้วบาด
ยังไงพอดีไปเห็นว่า
ใช่เราดูมันวิ่งมากำลังวิ่งมาเป็ด
เอ้ยกำลังมากำลังมาครับกำลังมากำลังเดินทางมาเรื่อยๆครับนี่
อีกรอบนึง
ครับบางทีก็ติดไฟดงไฟแดงตรงไหนบ้างครับยังมาไม่ถึงครับรอแป๊บนึง
กำลังวิ่งโอ้
<laughs> กำลังมา เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวทุกคน
โอ้ยเดี๋ยวถ่ายปลานี้ก่อนปลารวมกันก่อนทางนี้ แต่จะไม่ได้ test ทางนี้นะครับจะ test ฝั่งที่ไม่ได้ให้อาหารนะครับ น้ำมันขุ่นมาแรงแค่ตรงนั้น
ตัวใหญ่ฮะ
โอ้ยพี่น้อง
อย่าขึ้นบนเวทีเยอะนะครับเวทีผมหักตก
ปาด
โอ้ย
<laughs> ดำเมี่ยมมาเลยครับดำเมี่ยม
แหเดียวแหเดียวก็เอาไม่ขึ้น
เดี๋ยวจะดำน้ำถ่ายเลยครับ
อ้าว
โอ้ย
ตัวใหญ่จะอยู่ข้างล่างนะครับตัวใหญ่
อืม
ใหญ่สุดอยู่ประมาณกี่โลครับไซส์ใหญ่คิดว่า ไซส์ใหญ่อยู่ประมาณ40 บวกครับ
40บวก ถึง 50
40 50ประมาณนี้ครับไซส์ใหญ่ อันนี้จะเป็นรุ่นรองรุ่นกลางรุ่นเล็กนะครับที่โชว์นี่ โอ้ยดูตรงนี้ครับมาแน่นเลย
ตัว10 โลขึ้นเห็นอยู่นี่แหละไอ้10 โลมาอยู่
ดูครับดูใต้น้ำดูใต้น้ำนะครับซ้อนกันอยู่ครับนี่ ครับเดี๋ยวจะ test ดูครับเดี๋ยวจะ test ดูยังมาไม่ถึงเลยอยู่นู่นไกลๆอยู่นู่นเป็นคลื่นๆอยู่นู่น
กำลังมาเยอะแยะเลย
ติดไฟแดง
<laughs> ติดไฟแดงอยู่ครับ
มันเยอะอยู่แล้วแหละมันเอา
นี่ปลาอะไรโอ้ปลานิลไหม
ปลานิลใหญ่
ปลานิลตัวใหญ่
ปลานิลเยอะนี่หว่า
แล้วแต่เขา
เอา
แล้วแต่เขา ผมว่าไม่ติดมา
เลาะเลาะเอาเลาะเลาะ ถ้าเอาเต็มตรงนี้ผมปลดไม่ไหวแล้วครับ
อย่าเติม
มาใกล้ๆโซนประมาณนี้ จว
ครับ
ดอ้าว
เอเขาไม่เตะกันเลย
เอ้ยเดี๋ยวดูไซส์ครับดูไซส์
ไปแล้ว
เมียนยึกยักบ่
งานนี้เข้าอยู่ครับ
พังเลยเลย
ปึ๊บ
ดึง
ปลาเต็มสระนะครับ
พังนี่
ดึงเลยไม่ต้องไปแช่หรอก
เออแหใครไม่รู้เอาเลยดึงเลย
ไม่มีกัด
แหว่าวาน
มาดูครับ
แหไม่เข้าท่าแล้วแหเนี่ย
เอาละครับโอ้ย
สวนเลยสวนเลยโยสวนเลย
สวนเลยรุ่นนี้สวนเลย
สวนเลย
เจ้าของรับประกัน
มันออกแล้วมันออกตัว
อ้าว
ไปแล้ว
มันออก
ไม่เข้าเผา
ไม่ขับเผาทำไม
ไม่เข้าเผาอะ
เนี่ยบานทาง
อ๋อตีนมัน
โอ้ ไม่
ดูอันเนี้ยเลยนะครับ
เบา
อาจจะตีนเบาหรือเปล่าครับ
สวนเลยสวนเลย
เอา
ตีนมันเบา
บึ๊บบึ๊บมาดูไซส์ดูไซส์ครับ
ไม่ขึ้นบอกอย่าหวาน
เอา ช่วยกันยกขึ้นครับ
ปลดให้เขาปลดปล่อยคืนไปปลดไปปลดไปถึง10 ตัวไหม
บอสอันนี้วานอยู่ ท้ายๆนะครับวานอยู่ท้ายๆ ไม่ได้วานตรงกลาง ฝูงนะครับ โอ้ไหวไหมไหวไหมครับโอ้
ปลดเลยปลดเลย
ปลดตรงน้ำมันก็ได้โอ้โหพี่น้องยกไม่ขึ้นครับ
ปล่อยปลดเลย
เอา
โอ้
เอาได้ <laughs> ก็ได้แต่จับก็เอาไปยกไม่ขึ้นก็เอาได้แต่จับวะ
ตัวใหญ่นะครับสาย40 50มีอยู่นะครับ
ไซส์ใหญ่ไม่โดนนะมันไม่อยู่ใกล้ตรงนี้หรอกครับไซส์ใหญ่อยู่กลางๆลึกๆ
ปูไม่น่าจะปูนะ ไม่ปูโอ้หิน
อ้าว
ผนังกั้น
เดี๋ยวไปดูครับไปดู
ซื้อเลยซื้อที่ปากบ่อเลย
ปึ๊บ
ที่โยจรันนะ ทำไมอันเอางั้น
ลงไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ
เราจะได้ลงไม่กลัวไง